สวัสดีครับ นี่คือช่องโอเคนิติเทพของพี่โอ๋นิติเทพนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป LongerShorts ที่ใช้บันทึกภารกิจของพี่ปูยะสกะไชยสรหรือปอบตาพวงที่เมเจอร์รัชโยธิน คืนวันพุธที่ 16 ตุลาคม 2567 หลังจากที่เมเจอร์ได้เชิญพี่ปูมาตะลุย IMAX นะครับ มาชมภาพยนตร์ระบบ IMAX มาทำคอนเทนต์แล้วก็พบปะกับแฟนๆ เริ่มต้นก็ด้วยการแจกลายเซ็นแฟนๆ ที่มาดักรอ แล้วก็มาที่งานอีเวนต์ Pop Up Exhibition
นั่นน่ะสิ
Exhibition ของธี่หยดครับ เริ่มต้นที่บ้านหลังนี้ซึ่งเป็นบ้านที่สระบุรี
มันอยู่นี่
อ๋อในเรื่องเขาดูเหมือนจะเป็นบ้านที่อุตรดิตถ์นะครับ มีผีชุดดำ
ไม่มีไฟไหม้เหรอครับ
พี่ปูใจดีก็ทำการแสดงสดโชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับฉากนี้นะครับ
เอาเลยเอาเลยเขาจะเล่น
เฮ้ย มันจะชิบหายกันหมดแล้ว
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
เยี่ยมครับ
หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปกับแฟนๆ คุณผู้ชมจำได้ไหมครับว่านี่คือใครน้องมิมครับผู้รับบทน้องแย้มตั้งแต่ภาคแรก ทีแรกพี่โอก็นึกว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยใกล้ๆนะครับ ไม่งั้นพี่โอก็คงจะจับตัวมาถ่ายรูปด้วยแล้ว แล้วก็มีการมอบของรางวัลมีข้าวโพดถังเบ้อเร่อนะครับ พี่ปูก็มอบขนมให้พี่โอกับทีมงานของเมเจอร์ด้วย อันนี้ถังธี่หยดไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ น่าจะมีขายจนถึงตอนนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นก็ถ่ายรูปและแจกลายเซ็นทั้งชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 แล้วก็ได้เวลาหนังฉาย 19 นาฬิกาก็ขึ้นมาที่โรงภาพยนตร์ IMAX เมื่อชมภาพยนตร์จบก็ยังคงมีการถ่ายรูปที่หน้าโรงภาพยนตร์ IMAX อยู่ แล้วก็ทำคลิปรีวิวร่วมกับพี่โอด้วยนะครับ ก่อนกลับพี่ปูก็ยังคงถ่ายรูปกับแฟนๆ ตั้งแต่ชั้น IMAX ลงมาถึงชั้นล่าง แล้วก็ยังจะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งที่บ้านนี้นะครับ มีคนเขาไปถ่ายรูปเล่น พี่ปูก็เข้าไปทักทายเขา เขาก็ตกใจไม่รู้ว่าพี่ปูเป็นใคร เพราะว่าไม่ได้เมคอัพนะครับ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เสร็จแล้ว มีการทำคลิปคุยกัน แล้วหลังจากนั้นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งพี่ปูก็กลับไปสระบุรีเหมือนเดิมครับ ก่อนกลับก็ทิ้งท้ายถ่ายรูปจนถึงนาทีสุดท้าย ขอบคุณพี่ปูที่มาร่วมรายการกันในวันนี้ครับ